ข่าวดีดีกับพี่คำรนำรนรน,รนตอนกระถินวัดนามาตูมปีนี้ม่วนคักอีหลีมีเงินไหลเข้าวัดกว่า9ล้านบาททั้งนี้สาธุชนศรัทธาเจ้าอาวาสนะจะบอกให้พนัณมิคมชนบุรีบ้านเรากระถินวัดนามาตูมรวมบุญเหมือนสวรรค์ให้เจอกัน อำเภอพนันิคมจังหวัดชนบุรีว่นครับอิลีอีหลอก็อีตอนแห่กระถินกันรอบบทนี่ละกลองยาวประยุกต์กับพินดีดดิ้นกันให้มันไปแม้อากาศจะร้อนอบอ้าวเพียงใด กานกระถินคือคุณเอ็มออนเกโสและครอบครัวขณะที่ทุกคนก็ถือเป็นเจ้าภาพร่วมเพราะเป็นกระถินสามัคคีม้วน,นบอม่วนบอมได้บุญเยอะไหมเ หลวงพ่อขวัญชัยจเจ้าอาวาสวัดนามาตูมเทศให้กับญาติโยมที่มาร่วมงานได้ฟังกันก็าทีเป็นทางเ,เรียกว่าการละทานเราจะมีโอกาสทําได้เวลาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นตั้งแต่ออกภาษาแล้วไปถึงวันเพ็ญกลางเดือนทสองถ้าเราทอด เลยจากมีไปก็ไม่เป็นกระถินฉะนั้นกระถิ่นจึงต่างจากทานท,ทั่วไปซึ่งต่างก็มากันทั้งจากชนบุรีจังหวัดใกล้เคียงและรวมถึงจังหวัดที่ห่างไกลท่านทั้งหลายทําหน้าที่อาชีพการงานใดขออนุภาพพระลักษณกายพนุภาพทานบาร,รมีบุญบารม,รรมีที่เราบำเพ็ญท่านในวันนี้ส่งคนให้หน้าที่และอาชีพการงานของท่านมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเงินทําบุญจากกระถิ่น9ล้านสแสนเศษ ทุกบาททุกสตางค์ทางวัดจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อกิจกรรมการสร้างสรงรค์โลงพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปมีผู้คนเนืองแน่นหนาตาสรุปให้ดีๆด,ดังนี้ดังนี้ว่าศรัทธ,ธาและบาร,รมีล้วนเกิดจากการสรรสร้างกรรมดีขอรับศรัทธ,ธาหลั่งไหลมาที่นี่9ล้า0 0 0บาทเศษมา เป็นหน้าทอดกระถินอย่าให้มันสิ้นอย่าให้มันสูญสืบสานและเพิ่มพูนเรื่องทำบุญน,นั้นเป็นของดีข่าวดีๆกับพี่คำรณสถาบัานาศาสนาของเรายังจะยังรากลึก และอยู่คู่กับประเทศชาติสืบไปวัดนามาตูมอำเภอพระนิคมชนบุรีบ้านเรานะจะบอกให้เป็นหน้าทอดกระถินอย่าให้มันสิ้นอย่าให้มันสูญสืบสารและเพิ่มพูนเรื่องทําบุญนั้นเป็นของ